เออ เจ้า มียก โอ้ย เยอะ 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 โอ้ย นี่ ว้าว เยอะเจ้า เยอะ สวัสดีเจ้า หญิงหนึ่งในตองอูเจ้า สวัสดีอีกวันกับวันน้ำแห้งเนาะเจ้าเนาะ วันนี้หญิงหนึ่งมาลุ้นป๋าแต่เจ๊าเลย ได้ป๋าพ่องแล้วเจ้า ฮู้สึกว่าวันนี้ปอจะมีป๋าหื้อได้ลุ้นเนาะ มีช็อตเด็ดๆ หื้อโดดหื้อหันอยู่เจ้า หลังจากตี้เทสดูแล้ว ตอนนี้หญิงหนึ่งก็มาซุ่มยกตรงนี้คนเดียวเนาะเจ้าเนาะ มาแต่เจ๊าแล้วเจ้า ตั้งแต่พระอาทิตย์ยังบ่ขึ้นดีปุ้นเนาะ เจ้า เดี๋ยวเฮามาลุ้นด้วยกั๋นเจ้า จะม่วนจะหมานก่อ มาเริ่มต๋าแรกด้วยกั๋นเลยเจ้า โดด โอ้ ยังโดดกันตะกี้ นี่ได้อยู่เจ้านี่ ป๋าไส้บ่ปอใหญ่แล้วเนาะเจ้าเนาะ ปรากฏว่าเปิ้นจี้ป๋ากั๋นเจ้านี่ หญิงหนึ่งเห็นซากป๋าต๋ายเนาะ โอ้ย หญิงหนึ่งมายกเมื่อวานนี่ก็บ่ค่อยมีป๋าแล้วเจ้า ฝากถึงกรมประมงด้วยนะเจ้าเนอะ เขตน้ำมะ เจียงแสน แม่สายเจ้า จี้ป๋าระบาดขนาดเลย นี่เจ้าเนาะ ก็จะมาซุ่มจี้กั๋นเมื่อคืนเจ้านี่ ฝากด้วยนะคะ หญิงหนึ่ง หลังจากทำคลิปก่อนแล้วก็เว้นไปยังหลายวันเลยเจ้า เนื่องจากป๋าบ่ค่อยพลุกพล่านเต้าใด ตอนนี้ตี้ยังมีโดดหื้อหันเป๋นฝูงนี่คือหญิงหนึ่งมาช่วงเจ๊าเจ้านี่ ต้องมาเจ๊าๆ เนาะ ถ้ากลุ่มแหกลุ่มหยังเปิ้นมาแล้วนี่คือป๋ามันจะแตกฝูงเจ้า มันจะบ่ค่อยเข้าเป๋นฝูง มันจะบ่ค่อยได้หันช็อตเด็ดเนาะ แต่มันก็ได้อยู่ แต่ว่ามันบ่หันช็อตเด็ดเจ้า มันรุ่นป๋าเล็กป๋าน้อย ป๋าสร้อย ป๋าซิวนี่เจ้านี่ เจ้า ม่วนอยู่ ปอม่วนอยู่เจ้านี่ หญิงหนึ่งเอาอาหารมัดถ่วงก้นจ๋ำเจ้าเนาะ เนื่องจากมัน วันนี้มีป๋าสร้อยมนเจ้า ป๋าสร้อยตี้โดดเก่งๆ เนาะ พอมันโดนก้นยอหน่อยนี่มันโดดออกเจ้า หญิงหนึ่งก็เลยเอาถ่วงไว้หื้อก้นยอมันจ๋มน้ำ มาลุ้นด้วยกั๋นเนาะเจ้าเนาะ ตะกี้หันก้นจ๋ำบ่ใค่ถี่เนาะเจ้าเนาะ ก้มลงหน่อย โอ้ยอะไรนี่อะไรเนี่ยไม้ก็เข้า เจ้า ช่วงเจ้ามันจะมีเป็นฝูงเข้าให้อยู่เจ้า เสือกล้วย นี่นะเจ้าเนาะ แต่เจ้านี่ได้ไส้ใหญ่ผ่องอยู่เจ้าตอนเจ้าเลยเนาะ ป่ามันมีตัวใหญ่หล่องมาผ่องอยู่ ตอนนี้มันแตกฝูงหายเสียไปไหนแล้วมันเจ้านี่ อีกหนึ่งก็ได้ประมาณสักกิโลนึงได้แล้วเจ้าป่าเนาะ เลยอยาก ทำคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ดูเจ้าวันนี้ปอมีป่าอยู่เนาะ เนี่ยเจ้า วิธียกโอ้ยเยอะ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 ตอนนี้เยอะ วิธียกบ่ฮื้อป่า ไอ้ ป่าสร้อยมนนี่โดดป่นก็คือค่อยๆยกกำแหลกเนาะเจ้าเนาะ บดีให้มันสะดุ้งเตือ มันมีโอกาสได้มากกว่าถ้าเรายกแหงๆทีเดียวเจ้า ถ้าลกมายกแหงนี่เลยนี่มันจะโดดออกเลยเจ้านี่ เราต้องค่อยๆยกจ้าๆก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยฮึด เจ้าปลาสร้อยมนนี่นึงจะพอ โดดเก่งมากๆนี่ เจ้าขนาดตัวน้อยนี่นะตัวใหญ่นี่แทบจะบ่มีโอกาสได้มันเลยเนาะ ถ้ามันมาเป็นฝูงนี่คือว่าอาจจะได้สักตัวสองตัวเจ้า เพราะมันค่อนข้างประสาทค่อนข้างไวเจ้านี่มันดีดตัวเก่ง เด้งสูงด้วย เพราะตัวใหญ่อะ เจ้านี่จะได้แทบทุกตาอยู่เจ้า โอเคกว่าตอนกลางวันเนาะถ้าตอนกลางวันนี่ครับถ้ามีหมู่เปิ่นมาตอดแหก็คือมันก็ได้อยู่เจ้าแต่ว่าอาจจะได้บ่เป็นฝูงเนาะ อยู่หนึ่งอยากให้หันตอนมันเข้าเป็นฝูงนะเจ้า ไม่ต้องมาเจ้าเจ้าเลยเนาะ ปลาซิวก็มีนะเจ้านี่ปลาซิวบางตัวก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่เหลือนิ้วก้อยกันน่ะ ปลาซิวเข้าอ่ะ แต่ส่วนมากจะเป็นไส้นี่เจ้า ไส้นี่ก็โอเคอยู่ ยีนึงใจจำทีเนาะเจ้าเนาะ ช่วงนี้ปลาตัวน้อยเจ้ายีนึงใจจำ 1.3 เซนเจ้า7 ศอก 1.3 เซนล้วน ปลาตัวใหญ่บ่ค่อยเยอะ ลองยกแบบต่อเนื่อง มันก็ยังได้อยู่นะเจ้านี่ จะวางเมินให้หน่อยเจ้า หญิงหนึ่งได้ปลาเนื้อนวลตัวใหญ่ขนาดเจ้าเจ้า เดี๋ยวรอ เดี๋ยวหญิงหนึ่งจะเอาให้ดูเจ้า มันต้องเข้ามาเห็นแน่ๆ 5 ตัวปลาเนื้อนวลล้วน หล่นไปหนึ่ง เดี๋ยวหล่นไม่กล้าเข้ามานี่ โอ้ยไปแล้วหนึ่ง อยู่ขอบขอบพอดีโอ้ยตัวนี้ดู ว้าว เยอะเจ้าเยอะเยอะเยอะ เดี๋ยวดู มัน วางมือหน่อยก็จะได้ฝูงใหญ่หน่อยเจ้า ดู มันเดี๋ยวดู มันจะถ่ายรูปจะได้ดี เจ้า หันมาได้เนาะ รุ่นต่อเจ้า โอ้ยหนึ่งสองสาม สร้อยมนเจ้า วันนี้มีป่าอยู่เจ้านี่ ม่วนอยู่เนาะ สร้อยมนเจ้าฝูงมาใหญ่แต่มันโดดม่วนเนาะ ตัว ม่วนอยู่เจ้า ว้าว ปลาสไปก็มีปลาซิวก็มีปลาสร้อยก็มีเจ้า ไม่อยากจะบอกว่าขาจำหญิงหนึ่งนี่เนาะ โอ้ยหักแล้วหักแหมแต่ว่าขี่รถเข้าบ้านเจ้า ไปสุกใส่อันเครื่องสูบน้ำเนาะ เดาะไปแหมเจ้านี่ได้ดามเป็นขาไอ้จำขาพิการ <laughs> แต่ก็ยกได้อยู่เจ้า ขาจำมันหญิงหนึ่งเขียมขนาดหญิงหนึ่งก็บะจางเหลาเจ้านี่ เหลาได้แต่ว่ามันมีไผ่ตัดต้นไม้ฮื้อเจ้า ตอนนี้ได้สองตัวเองเหรอสามตัวปลาซิว สอง ปลาซิวนี่เก็บเป็นเจ้าเก็บเล็กผสมน้อย สามตัว เอาดามเอาขาเกา มาผ่าแล้วก็ดามเอาเจ้า ถ้ามันอ่อนนี่มันจะย่างให้เสียทรงจำเนาะ จำมันจะเสียทรงเจ้า เสียทรงแล้วมันก็ยกบ่ค่อยดีเนาะเจ้าเนาะ ปลาก็บ่ค่อยเข้าต่างหาก ปลาซิวปลาซิว ปลาซิวสามสี่ตัว ตักมาได้ โอ้ย ปลาสร้อยมน นี่เจ้าจำเจ็ดศอกเนาะ ตัวหมูอีนี่ถ้ามันหู้ตัวนี่มันโดดป่นหมดแล้วเจ้า นี่เขาก็ก่อยยกมันก็เลยโดดบ่ค่อยป่นเนาะ มันก็จะประมาณว่ามึนๆงงๆไปตัว <laughs> มึนงง คือบ่ได้ระวังตัวเนาะมันเลยโดดบ่ค่อยป่น ถ้าเอายกฮึดกำเดียวอีมันสะดุ้งเจ้ามันโดด ลองยกแบบต่อเนื่อง ได้อยู่เจ้านี่ดู เนี่ยบางทีฝูงมันมาเจ้า ต้องยกแบบต่อเนื่อง ขาจำหญิงหนึ่งอ่อนเจ้า ที่มันอ่อนนี่เพราะว่ามันมายกทั้งวันเนาะ อมน้ำทุกวันเจ้านี่ <laughs> ขาอ่อนหมด นี่เจ้า มีเสียงตุบเล็กน้อยก็คือเปิ่นมาตุบเอาเศษเหล็กนี่เจ้านี่ จากแผ่นคอนกรีตที่เปิ่นเอามาเทข้างน้ำมะนี่เนาะ ก็จะมีคนเปิ่นมาทุบเอาเหล็กเส้นด้านในเนาะ ดีไปอย่างเจ้ามันจะไหลป๋าจากมง <laughs> ขึ้นไหลมา ในความรู้สึกอย่างหนึ่งนะ มีแดดเจ้าอ๋อยังชั่ว โอ้โอ้โอ้ปลากดตัวใหญ่มันเข้าตังปืน <laughs> โอ้ยเสียดายอ่ะมันกิ๊ก กิ๊กข้างเจ้ามันเลาะ มันเข้าตังปืนเนาะถ้าเข้าตังปืนนี่เป็นหินทั้งนั้นเจ้านี่ เป็นหิน เป็นคอนกรีตนะเนาะ เป็นแผ่นคอนกรีตนะเจ้ามันบ่เรียบ แล้วป่ามันจะเลาะ ไอ้เข้าข้างๆซอกหินน่ะซอกคอนกรีตน่ะ มันเข้าตังปืนจำอย่างนึงเจ้า ต้องจำมาตันกิ๊กมันได้เนาะ ตันกิ๊กได้ ถ้ากิ๊กได้นี่ก็จะได้อยู่เจ้านี่ ใส่โอเคอยู่นะใส่งามอยู่ หันจากที่เปิ่นมาจอมเบ็ดปรากฏเนาะเจ้าเนาะ ก็จะได้แค่ใส่ประมาณนี้เจ้า ใส่ใหญ่บ่ค่อยเยอะ ซิวเจ้านี่ ม่วนเจ้านี่ อีกาคุ้มกับการมาเจ้าเลยเนาะ ถึงแม้ไส้บ่พอใหญ่ทั้งหมดแต่ก็โอเคอยู่เจ้า บ่ถือว่าเล็กเกินไปเนาะ ถ้าเล็กเกินไปอย่างนึงจะบ่เอาเจ้านี่อย่างนึงจะปล่อย อ่ะดูนี่ โอ้ <laughs> มันโดด ปลาสร้อยมนหน่อยมันโดดเจ้า กา ให้ท่านผู้ชมได้หันความม่วนเนาะ หญิงหนึ่งตื่นตั้งแต่ตี 2 เจ้านี่ <laughs> เวอร์ขนาด ตื่นแต่ตี 2 แต๊เจ้า ตื่นมาก็นึ่งข้าวหยังเสร็จ กิ๋นข้าวหยังเรียบร้อยแล้วเจ้านี่ก็มา นี่ ไซปลา มันเด้งมันเด้ง
โอ้ย
ฝูงตะกี้เหมือนเข้ากล้องเห็นโดดออกไปแค่บ่กี่ตั๋วเองเนาะ แต่นี่มันแตกขนาดเลยเจ้า ภาพมันหันบ่กว้างจะได้ นี่จะเป๋นฝูงป๋านวลๆ มันจะบ่ค่อยโดดเจ้านี่ โอ้ ขอตั๋วใหญ่หน่อย โอ้ย เข้า ตัวใหญ่บ่ค่อยเข้าแล้วเจ้านี่ ตี้ขำๆ นี่คือปลาซิวเจ้า ปลาซิวก็ติด ปลาซิวนี่ได้ราคาดีเจ้า ต้องเก็บ พยายามเก็บทุกตัว <laughs> ราคามันดี แต่น้อยเจ้า บ่ค่อยเยอะ มีไม่เยอะค่ะ โอเคเนาะเจ้าเนาะ วันนี้หญิงหนึ่งอยากหื้อหันบรรยากาศช่วงเจ๊านี่บ่ดายเจ้า ว่ามันม่วนแค่ไหน ต๋อนนี้แดดก็จะพ้นจากเมฆแล้วเนาะ เดี๋ยวต๋อนนี้ก็จะเป๋นอย่างตี้ย้อนแสงเจ้า เป๋นหมายตี้ย้อนแสงเนาะ เพราะมันตรงข้ามกับพระอาทิตย์พอดี เดี๋ยวหญิงจะยกส่งท้ายอีกหนึ่งที โอ้ย ออกไปแล้วหนึ่ง เข้าข้างๆ ว้าย ไม่ได้ฝูงใหญ่ ฝูงปอใหญ่เจ้า แค่นั้นเจ้าเนาะ เดี๋ยวหญิงหนึ่งตั้งหน้าตั้งต๋ายกป๋าก่อน ต๋อนนี้มีอาชีพเป๋นชาวประมงไปเหียแล้วเจ้า หาป๋าขายเนาะ <laughs> หญิงหนึ่งมาทุกวันเจ้านี่ ทุกวัน บ่ได้หยุดเลยอะ จะหยุดเฉพาะวันศีลวันพระใหญ่นะเจ้า